สวัสดีนักศึกษาวิชาทหาร ที่รักทุกท่าน ผมดีใจนะครับผม ก็ ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดมหาสารคาม ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาบรรยายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักศึกษาวิชาทหารได้รับรู้ พอสมควร
อ่าทีนี้แม่งไม่มาถ่าย
คือ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดีถ้าพูดกันตรงๆก็คือทางสายกลางนะครับคือสามห่วงพอประมาณมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัว สิ่งพวกนี้แหละคือสิ่งที่พวกเราได้เข้าใจและก็ได้เรียนรู้และก็ได้รับทราบจาก ครูอาจารย์ในห้องเรียนมาแล้วแต่สิ่งหนึ่ง อยากจะกระชับให้ ลูกๆทุกคนได้ทราบ ก็คือ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสไว้ว่า เกษตรสวนผสมหรือเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งออกเป็นสาม สี่ ขั้นตอน ก็คือหนึ่ง เราทำเกษตร คือพื้นที่ทำเกษตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ทำนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ทำสวนเอ่อทำบ่อคือทำน้ำคือมีน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ปลูก บ้านพักอาศัยและก็ มี เลี้ยง เป็ดไก่ อยู่ในนั้น คือถ้าเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบ่งออกมาเป็น เกษตรสวนผสมก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็คือที่ของผม ผมได้แบ่งสัดส่วนออกมาเป็นตามที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสไว้ทุกประการ บ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเลี้ยงเป็ดไก่ อยู่ในนั้น ส่วนน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราเอาไว้ใช้ในเกษตรกรรมและเลี้ยง สัตว์น้ำ ปลา แล้วก็มี กุ้งก็แล้วแต่ตามที่เราจะเลี้ยง ตรงนั้น และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ทำนา ถ้าเราได้ทำได้สามอย่างนี้ครบ บริบูรณ์ เราอยู่ได้อย่างสบาย เราพึ่งพาตัวเองได้ เราไม่ต้องไป หวังพึ่งพาสิ่งเรา สิ่งอย่างอื่นเลย เราขยันปลูกทุกอย่าง ที่เรากินได้ เลี้ยงทุกอย่างที่เรากินได้และขายได้ ดังนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังที่ว่านี้เราสามารถเลี้ยงตัวเองได้อย่างยั่งยืน นี่คือหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงส่วนหนึ่งขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสไว้ ให้กับพวกเราได้ปฏิบัติกัน ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ ก็คงจะไม่อธิบาย มากมาย ไปกว่านี้ นะครับ เราจะได้ชมของที่ทางโรงเรียนได้ทำไว้ นี่คือเกษตร ผสานผสมหรือกระส่วนผสมนะครับ เราจะมีทุกอย่างให้ ให้เราได้รู้ให้เราได้